ตกปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้องเอ้ยฝนกรุงเทพ ฝนตกฝนตกพี่น้อง ตกปล่อยๆ ดีแน่จังน้อยดีก็บ่ตก แต่ว่าครึมครึมครึมอยู่ ท้องฟ้าครึมอยู่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ คือจังสีปอกแปกมาแฮงน่ะ คือจังฝนแลนนี่ล่ะเบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้ บัดแห้งบัดคอยบัดแห้ง พอเดินทางลำบากเนี่ยพี่น้อง ฝนตกฝนตกปล่อยๆบ้าเอาบาดแห้งได้บาดพี่น้องบาดแห้งได้บาดนี่ โอ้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  บาดแห้งบาดแห้ง มาแห้งมาแห้ง หลังจากที่ปล่อยๆมาละนี่ช่วงนี้ละแห้งละพี่น้องนี่ โอ้ โอ้เริ่มแห้งแล้วบัดที่นี้ เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วอุ้ยบาดที่นี่ ฝนตกฝนตกฝนตกกรุงเทพพี่น้องเอ้ย บาดแห้งบาด คอยลงได้บาดพี่น้อง นั่นนะ คอยลงอีกแล้ว ฝนตกฝนตกคือมันตกแลน อันนี้คอยลงแล้วได้บาดนี้ ปอกแป๊กปอกแป๊ก แห้งแป๊บหนึ่ง นาน เมิดไปละได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย หมดแล้ว หมดฝนแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง